ครับเดี๋ยวผมพามาดูรถคันนี้ครับตอนผมเจอแกเนี่ย รถยังโล่งๆเลยเดี๋ยวผมไปดู นวัตกรรมใหม่ครับเรื่องแอร์นี่คนนี้ของจริงผมบอกเลยเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับใครคิดว่า รถที่จอดนิ่งๆจะเปิดแอร์ไม่ได้มาดูคันนี้ครับ ไม่ โอ้โหเป็นไงครับ HK มีที่วัดอุณหภูมิด้วย เดี๋ยวครับนี่เพิ่งเปิดนะครับ26 จุด นี่ครับรถพี่เอกครับพี่
ครับ องศา
นี่ครับคือตอนผมเจอตอนนั้นที่เวียดที่ EOD ครับพี่ ไม่มีอะไรครับ <laughs> ดูตอนนี้ครับ นี่ครับนี่เป็นแอร์มิซูพี่
มิซูครับมิซูที่อินเวอร์เตอร์
นี่ครับ มิซูครับคือ กับแบต200 แอมป์
280
อันนี้280นะครับนี่แบตรถพี่เอก280นะครับเปิดแอร์ได้เลยครับ run ถามหาคอยร้อนนะครับตอนแรกผมก็มาถามหาคอยร้อนรถแก ดูได้นะครับหลังคา ไม่มีครับ คอยร้อนทำไงนะพี่
ผมระเบิดคอยร้อนครับแล้วก็ไปใช้คอยร้อนร่วมกับรถตู้ เพราะว่ามันเกะกะ
อ๋อ นี่
เสร็จคือเราไม่ได้อยากได้อะไรห้อยท้ายไงเพราะว่าบางคนไม่ได้สะดวกเรื่องที่จอดอย่างของผมเนี่ยหลังคาบ้านผมเตี้ย พอหลังคาบ้านผมเตี้ยเสร็จผมจะเห็นเลยว่าแม้แต่ตัว
อ่า
awning เนี่ยกันสาดเนี่ย rack ผมก็ไม่ติดเพราะถ้าติด rack ผมเข้าบ้านไม่ได้
อืม อ่า
ผมก็เลยทำให้มันเหมือนเดิมที่สุด
อืม
ตอนนี้คอยร้อนเลยใช้ร่วมกับรถตู้ซุกอยู่ใต้ท้อง
อ๋อ คอยร้อนนี่ใช้กับคอยรถตู้เลยนะพี่อยู่ใต้ท้องรถเลยนะพี่
ใช่ครับ ใช่แล้วก็สูงกว่าเพลาหลัง20 เซนเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลย
น่า ก็คือ เอาง่ายๆนะครับ ชุดแอร์เนี่ยแอร์บ้านเลยพี่ กี่ BTU พี่
แต่บ้านครับ 9,000 ครับ
นี่ก็ 1,000 BTU นะครับเป็นแอร์บ้านเลยแล้วก็คอยร้อนดัดแปลงปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
DIY
DIY หมด
กับรถตู้แล้วนะครับ
ใช่
แบตใช้กับแบตลิเธียมฟอสเฟต280 แอมป์ได้กี่ชั่วโมงพี่
ที่ test ประมาณ15ครับ
15นะพี่
ใช่แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ต้องใหญ่หน่อยใช้อินเวอร์เตอร์ประมาณ 2,000 วัตต์ถึง 3,000 วัตต์ถ้าอินเวอร์เตอร์
อ่า อ่า
1,500 จะ run ไม่ได้
อ่า อินเวอร์เตอร์ 2,000 ถึง 3,000 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
1,500 run ไม่ได้
1,500 run ไม่ได้เพราะ 1,500 อินเวอร์เตอร์บ้านเราบางที run สัก 800-900 เขาก็จะตัดละ
ครับ นี่ครับมาดูครับสุดผมบอกเลยคันนี้ ผมไม่น่าเดินมาเลยนะครับผมน่าจะโดนอีกแล้วนะครับ นี่ครับดูห่าง โอเค คือไอเรื่อง DIY นะครับมัน หลายคนก็แล้วแต่เดี๋ยวครับคิดครับแต่ผมมันถูกใจแอร์พี่มากเลยนะตรงนี้ นะครับเป็นรถเอาดูข้างนอกครับผมปิดประตูก่อนดูข้างนอกครับ
เชิญครับเชิญเดี๋ยวผมพาดูรอบรถ
นี่คือข้างนอกนี่คือแบบ ก็รถตู้อ่ะก็คือรถตู้อ่ะ อีซูบัดดี้อ่ะ แล้วมาดูครับดูรถพี่เอก นี่ครับ
อันนี้แผ่นรองนอน ดูหมดกับ
ขอโทษพี่ ก็คือไอ้พวกเนี้ยเราไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นงาน DIY แล้วแต่ว่าดูแอร์ครับ
ใช่
เย็ดเค
รับรองว่าเย็น
เจี๊ยบอะผมยืนตรงนี้แบบโอ้โห สุดครับ อันนี้คลิปนี้ผมไม่พาดูอย่างอื่นครับผมดูแอร์อย่างเดียวเลย
เนี่ยอ่ะ ไม่มีครับ
นี่ครับดูได้นะครับคอยร้อนไม่มีครับ คันอื่นจะยังพอเห็นมันมีตัวคอยร้อนนะครับ แต่คันนี้โหดสุดแล้วไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราดูใหม่ครับ เอกครับ ดูก่อนครับ สุดครับ โอ้คืองานไม้แกก็โหดอยู่แล้วนะครับดูครับ แต่แอร์นี่นะครับ เป็นแอร์บ้านเลยนะครับ มิตซูบิชิ 9,000 BTU ติดแอร์บ้านเป๊ะ โอ้โหรถโรงแรม สุดครับคันนี้ นี่ครับลองดูครับผมนั่งอยู่ที่รถพี่เอกนะครับพี่เอกกำลัง จัดที่หลับที่นอนนะครับ นี่ครับแอร์บ้านติดในรถแล้วอ่ะคิดดูครับยังโหด ผมถามข้อมูลมาคร่าวๆพี่เอกครับแบตลิเธียมฟอสเฟต280 แอมป์กี่ชั่วโมงพี่
5ครับ
15 ชั่วโมงนะครับ run แอร์บ้าน 9,000 BTU มิตซูบิชิ ได้15 ชั่วโมง2 คืนหวานเจี๊ยบนะครับ ดูครับสุดครับ พี่อินข้างในได้โหดมากดูครับ โอเคครับ
และตอนนี้ก็ยังไม่
ใครสนใจเดี๋ยวติดต่อที่ไหนพี่
ติดต่อเฟซผมก็ได้ครับ
โอเคพี่
เข้าไปที่TR Camper ก็ได้
ได้เดี๋ยวผมลงหน้าเพจทีอาร์นี่เพจหรือกลุ่มพี่
เป็นเพจครับ
เดี๋ยวผมลงเพจพี่เอกนะครับแล้วก็ เฟซ นะพี่
เฟซส่วนตัวเดี๋ยวส่งให้
นะครับใครติดต่อรับทำนะครับ ไม่ได้ทำแล้วเก็บไว้ใช้คนเดียวนะครับรับทำด้วยนะครับคันนี้ ภายในด้วยพี่
ไปไหนด้วยครับ
ภายในด้วยนะครับทั้งหมดนะครับ
จัดต้องจัดให้จบ
โอ้โห สุดครับผมบอกเลยคันนี้คนนี้ของจริง ไม่เคยพูดเล่นพูดทำจริงตลอด โอเคครับยังไงติดต่อพี่เอกด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ